ครับ
นี่คุณแม่ฝากให้กำลังใจมานะเนี่ยโอ้โหบอกว่าฝากท่านเต้ด้วยนะเอ่อที่ช่วยน้องแตงโมเนี่ยให้สัมภาษณ์เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวทีวีก็ออกแล้วไปดูเนี่ยความหวังของหมู่บ้านเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยอ๋อทำงานหนักนะ
ครับ ไม่โอ้โห พี่เดชาตั้งแต่ตกกระไดพลอยโจรมาคดีเนี้ยมันนอนน้อยอ่ะ บางวันเหลือสามชั่วโมงอ่ะ
เหรอ สามชั่วโมงนะไปทำอะไรมาตรวจคราบเลือด
ก็พอพอพอกลับบ้านมาเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมามาดูคลิปแต่ละคลิปที่เขาส่งมานะ ใน inbox อ่ะ
ครับ ครับ
อ่า ดูใน inbox แล้วก็มาดูความเชื่อมโยงในแต่ละเรื่อง
ครับ
อ่า ดูดูความเชื่อมโยงแล้วมันขาดหายอะไรไปบ้าง
เหรอนี่คุณแม่ฝากให้กำลังใจมานะเนี่ยวันนี้คุณแม่ให้สัมภาษณ์ที่มหาลัยรังสิตเนี่ยโอ้โหบอกว่าฝากท่านเต้ด้วยนะเอ่อที่ช่วยน้องแตงโมเนี่ยให้สัมภาษณ์เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวทีวีก็ออกแล้วไปดูเนี่ยตอนค่ำคืนเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
เออแล้วก็แล้วก็เขายกอ่ายกกิตนะให้แล้วนะ
ก็ต้อง ก็ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรก็พี่กฤษณะก็มาช่วยๆกันนะฮะ ก็ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือ
เขาบอกยกให้เลยนะเนี่ยตกลงจะรับไปรับไปด้วยไหม
รับไปเรียบร้อยแล้วก็รับไปทำงานไปแล้วก็เดี๋ยวแบ่งงานกัน แบ่งงานไปแล้ว
เออ
อืมแบ่งงานไปแล้ว
เออเอาวันนี้จะเอ่อเอ่อจะเล่าเล่าอะไรฟังมาเนี่ยเออเนี่ยความหวังของหมู่บ้านเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย
คือประเด็นคือผมถือว่าตกกระไดพลอยโจรกับเรื่องนี้นะพี่เดชา
ครับ
เพราะว่ามันตั้งแต่วันแรกแล้ว ตั้งแต่น้องแตงโมจมน้ำตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วมาแล้วตีสองส่งไลน์มาหาผม
อืม ครับ
บอกพี่เต้น้องแตงโมเนี่ยมาตกน้ำแถวถิ่นของพี่เต้
เออ ครับ
พี่เต้ต้องรีบไปช่วยเขา
ครับ
พี่ผมก็บอกตอนตีสองบอกว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปตอนตอนรอเช้าก่อนนะฮะ
ครับ เออ
ก่อนอ่าตอนเช้าก็ก่อนไปประชุมสภาผมก็ไปนะฮะตอนเก้าเอ่อแปดโมงครึ่งเก้าโมงผมก็ไป
ครับ
ก็ตอนนั้นก็ยังไม่เจอกันนะฮะ
ครับ เออฮะ
ผมก็ตะกล่าวว่าก็ให้กำลังใจก่อนแล้วกันขอให้เจอ ก็คิดว่าให้น้องแตงโมว่ายน้ำไปเจอบ้านใครสักคนหนึ่งแล้วแบบมีชีวิตนะครับ
ครับ ผมบอกมีการอะไรอธิษฐานอะไรบงทำอะไรบ้างครับจุดธูปจุดอะไรต่าง
เราก็ต้องหวังดี คือวันนั้นไม่ฮะ วันนั้นก็ให้กำลังใจอย่างเดียวนะครับ
ๆกำลังใจเดียวนะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปประชุมสภา เพราะว่าประชุมสภาถึงสามทุ่ม
อืม
แล้วไอ้พวก เอฟ ซี พวกเพื่อนๆที่อยู่แถวแถวพระรามเจ็ดก็บอกว่าพี่เต้เขายังกู้ยังงมหาน้องแตงโมไม่เจอให้พี่เต้ไปดำหาด้วย
อืม ครับ
เอ่อผมก็บอกว่าผมผมไม่สามารถดำน้ำในเวลากลางคืนได้
อืม ครับ
อ่าก็กะตั้งใจว่าคิดว่าคงคงจะต้องเจอ คงจะต้องเจอตอนรุ่งขึ้น
ครับ
รุ่งขึ้นก็ยังไม่เจอวันเสาร์ยังไม่เจอ
ครับ อืมครับ
ผมก็เลยบอกเอ่อทีมงานที่เป็นผู้ช่วยสสเนี่ยงั้นก็ไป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 ช่วยกันหาหน่อยแล้วกันเหมาเรือไปเลย
อืม
เหมาเรือหางยาวไปเลยนะครับ
ครับ ตังเติงตังเติงนี่ออกเองไหม
ออกเองหมดครับออกเองหมดนะฮะออกเองหมดฮะเหมาเรือเหมาเรือเลยกะว่าเห็นว่ามีคนทีมงานหากันเยอะแล้วก็ช่วย
เหรอออกทั้งหมดเลยนะ ครับ
ตั้งแต่
ครับ
ท่าน้ำนนท์แต่ก่อนก่อนไปก็ ไปไปซื้อดอกไม้พวงมาลัยก่อนนะครับ
ครับ
ไปซื้อพวงมาลัยไปซื้อธูปไปซื้อเทียน
อืม ครับ อืม
เพราะว่าเพลินว่าคนที่ขับเรือเนี่ยชื่อเอ่อพี่เล็กลุงเล็กเนี่ยบ้านเขาเกิดที่นั่นตั้งแต่หกสิบปีที่แล้ว
อืม ครับรู้พื้นที่
เขาบอกว่าเวลามีคนจมน้ำตายที่เนี่ย
ครับ
แถวจังหวัดนนท์เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่หาไม่เจอกัน
อ้าว ทำไมอะ
ต้องไปต้องไปต้องไปบอกกล่าวหลวงพ่อเก้าก่อนวัดค้างคาว
อ๋อ อืม
วัดค้างคาวเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ห้าวันบางคนก็ไม่เจอเลยก็มี
ครับ
อ่าเพราะว่ามันมีอะไรบังตาอยู่ ผมก็เลยตัดสินใจไป
อืม
ไปที่อุเอ่ออุโบสถวัดหลวงพ่อเอ่อวัดวัดค้างคาวหลวงพ่อเก้า เอ่อก่อนถึงวัดลุ่มอ่ะ
อืม ครับ
อ่าก่อนถึงวัดลุ่ม
อืม
ก็ไปเสร็จปุ๊บก็ไปที่ อ่าท่าเรือพิบูลหนึ่งตอนนั้นเขากำลังหากันอยู่นะครับ
อืม ครับ
พอพอถึงขนาดนั้นเสร็จปุ๊บผมก็โอเคผมจะไปต่อละเพราะผมก็กล่าวว่าจะไปไหว้ ดวงวิญญาณแถวแถวสะพานพระรามเจ็ดเพราะแถวนั้นผมอยู่มายี่สิบกว่าปีอ่ะพี่เดชา
ครับ อ๋อ ไป ทเป็นอะไรตอนนั้นเป็นนักศึกษาเลยไหม?
แล้วก็ผมก็ทราบว่าแถวนั้นคนตายเป็นร้อย ยี่สิบกว่าปีนี้ไม่น่าจะสองร้อยกว่าศพอ่ะ
อ๋อ โอ้โฮ ครับ
มันเยอะอ่ะเผลอๆเป็นพันอ่ะพี่เดชา
อืม ครับ
เป็นพันเพราะว่าเดือนนึงมันหลายศพนะแล้วมันยี่สิบห้าปีอ่ะ
ครับ โอ้โฮ
ผมก็กล่าวว่าอย่างน้อยเนี่ยเพื่อให้การการเจอร่างน้องแตงโมเนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้น
เหรอ ครับ
ผมก็กำลังจะไปแล้วเพลินกู้ภัยเขาก็บอกว่ามีคนมาแขวน เอ่อแขวนดอกบัว
อืม
แขวนไอ้พวงมาลัยเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นพิธีทางศาสนาคริสต์ผมบอกว่าผมทำไม่ได้ เพราะว่าในนั้นเขาเขียนว่าต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้คนที่มีจิตใจเป็นผู้หญิงผมก็บอกว่าเป็นผมเป็นผู้ชายทั้งแท่งทำไม่ได้
อืม ครับ อืม ครับ อืม
อ่าเพลินว่าเออผมก็มากับรองหัวหน้าพรรคพอดีฮะที่เป็นคุณอุคุณภคอรชีวนันท์นะนะลูกคุณนายนาชีวนันท์ผมก็อาศัยเขา
อืม ครับ อืม ครับ
ช่วยช่วยจัดการให้หน่อย
คนคนนี้ คนนี้นี่ว่าที่หัวหน้าพรรคเปล่าหรือไง?
ก็ก็เป็นรองหัวหน้าพรรคคนที่หนึ่งอะครับ
เหรอ อ๋อ ครับ เชิญครับ
ก็คือคือสมมุติถ้าผมลาออกคนนี้ก็คือสสอ่ะ
ครับ อืม
อ่านะครับก็ไปตรงก็ไปตรงด้านขวามือประมาณสักร้อยเมตรอ่ะ ตรง
ครับ
ตรงท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่งก็ไปลอยตรงนั้นแหละ
ครับ
พอไปลอยเสร็จปุ๊บเราก็นั่งอ่าเราก็นั่งแล่นเรือหางยาวไปที่กลางสะพานพระรามเจ็ด
อืม
ผมก็ไปจุดธูปหนึ่งดอกที่กลางสะพานพระรามเจ็ด
ครับ อืม
อ่าก็อธิษฐานหลังจากนั้นก็ไปไหว้พระสยามเทวาธิราชเพราะว่าในชวนหลีกภัยเพิ่งเพิ่งอัญเชิญมาประดิษฐานที่สภาผู้แทนราษฎรยังไม่ถึงสัปดาห์
อืม
อ่าพอผมไปไหว้ที่พระสยามเทวาธิราชให้เจอ เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาในบริเวณนั้นทั้งหมดคือพระสยามเทวาธิราชที่สภาผู้แทนราษฎร
ครับ
เอ่อก็ไหว้ศาลตายายด้วยประมาณสักเก้านาทีผมลงมาเจอแล้วนักข่าวโทรบอกขึ้นแล้ว
อืม อืม ครับ
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าขึ้นตรงไหนนะครับผมก็ขับเรือหางนั่งเรือหางยาวมากับพร้อมกับนักข่าว แล้วก็เจอกับพี่สมบูรณ์
อืม
คือพี่สมบูรณ์คือคนที่เป็นเจ้าของเรือยอชเจ้าของเรือสปีดโบ๊ทอีกลำหนึ่งที่เขามาหาน้องแตงโมช่วยหาแล้วเขาเจอ
ครับ
แล้วเผอิญว่าน้องแตงโมขึ้นตรงตรงบริเวณวัดลุ่มวัดลุ่มน่าจะประมาณขึ้นตรงวัดลุ่มอ่ะ ขึ้นตรงกลางแม่น้ำแล้วก็ไหลมาไหลมาจนถึงเยื้องเอ่อระหว่างวัดลุ่มกับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งผมก็ตกใจว่าเอ้ยมาขึ้นตรงจุดที่เราลอยดอกบัวพอดีก็เลยตกใจ
ครับ อืม ครับ ครับ
อ่าตกใจก็พอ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 เราเจอศพเราเห็นสภาพศพตั้งแต่วันแรกแล้ววันนั้นพี่ไทยก็เป็นคนไปอ่านั่งเจ็ตสกีไปเอาใช่ป่ะไปไป
อืม ครับ อืมใช่ๆๆ
พาศพน้องแตงโมมาแล้วก็
ใช่
ผมก็เห็นเห็นสภาพศพหมดอะนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ผมก็รีบไปทำบุญเลยไปวัดสร้อยทองเลย
อืม ครับ ครับ
ไปถวายสังฆทานเลย
อืม
เอ่อก็ถือว่าเราคุยกับเราคุยกับสัมภเวสีที่อยู่แถวๆสะพานพระรามเจ็ดแล้วโอเคอ่าเขาสามารถที่จะจัดการให้เราได้เราก็ไปทำบุญให้เขาเลย
อืม แล้วคุยกับสัมภเวสีรู้เรื่องเลยเหรอครับ?
อะไรนะครับ
คุยกับสัมภเวสีรู้เรื่องเลยพี่เต้
ก็คุยรู้เรื่องอะก็คุยรู้เรื่องเราบอกกล่าวเขาแล้วเขาโอเคอ่ะเออมันก็เหมือนกับที่ต่างว่าเรามีชีวิตอยู่อ่ะพี่เดชา
<chuckles> อ๋อ ครับ
แล้วเราไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่จัดการให้เรา
ครับ
เราก็ต้องมีของเซ่นไหว้ใช่ป่ะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณเนี่ยเขาก็จะมีเหตุผลอยู่มันเหมือนเขาเป็นเจ้าถิ่นน่ะ
ครับ อืม
เขาเป็นเจ้าถิ่นเราก็มาทำบุญให้เขารุ่งขึ้นผมก็วันอาทิตย์ผมก็มาเอาของเซ่นไหว้มาเลยของสดทั้งหมด
ครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ